สวัสดีค่ะ สามารถพยัคฆ์อรุณยิมค่ะ
เมื่อวานชูก้าเกือบหลุด ละ
มันก็หมกหมกแถวๆห้อง
แต่แต่ ดีแต่ดีดีแล้วไอ้ไอ้ชูก้าไม่มันมันออกมาตรงระเบียงเลยนะแดง
เออรถกันเรียนเรื่อยเรียนลงไปเดี๋ยวให้ ตัวเล็กไปรอประมาณสิบนาทีเดี๋ยว
มันมันวิ่งลงมาปุ๊บ
มาติเดี๋ยวจีบให้
ไม่ออกไปไหนหรอก
แล้วแบบไอ้ไอ้
ไป
ออกให้ดีออกให้ดี
ใบไม้บานเลยแต่เออแต่ว่าแต่ว่าเฮ้ย
ออกให้
สักพักเวกเวกก็วิ่งวิ่งกลับเข้าไปครับแต่ฉันมันนึกว่ายังอยู่ในระเบียงไงมันอยู่ในห้อง
ลงให้เออออกไปเลยสิบนาที เล่นดีๆนะเล่นให้ถูกนะเล่นให้สวยนะแล้ว
หรือหรือระเบียงเลยกวาดล้าง
ต่อยสุด ต่อยสุดมาแล้ว
สรุปเจอเออโอเค
ฉลามชนครับวันนี้เบาแล้วครับ
แสดงแสดงแสดงว่าเออมันมันยังแบบ
อาบน้ำได้นะ
สิบเก้าไงวะ
ต้องซื้อสเปรย์นี่มา
เริ่มเบาแล้วครับฉลามชนนี้เริ่มเบาแล้ว
ฉีดให้มัน
อ่าวันนี้เตะเป้าสองยกครับ วันที่สิบแปดต่อย หนึ่งอำนาจครับ
โอ้ยแต่แต่ดีแล้วมันมันรู้แล้วว่าแบบออกออก
ต่อยหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลครับ เตะเป้าสองยกเล่นลมนะครับน้ำหนักไม่ต้องทำครับตอนนี้น้ำหนักไปปล่อยสิบสองจุดแปดครับ
คุณมันจะวิ่งกลับมาที่เดิม มัน
ต่อยสิบสามครับ
มันมันกลับไปที่เดิมเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเล่นไปเล่นไปเล่นไป เล่นลมไปสักสิบนาทีสิบนาทีเมื่อไหร่ไปพักแล้วไป
หนูแล้วต่อยเร็วงูฉก
ช้าๆนี่อย่างนี้นี่สโลไว้
ลงไปเลย ว่าถึงเล่นเดินถึงเล่นเดินเล่นไป
คือ ลูกเด็กเราต้องกะระยะด้วยอย่าให้โดนป๊อกคือ คนกดอยู่ในหายเลย
สองนาทีพอครับ
มาหมัดอย่างนี้ด้วยนะ
ต่อยต่อยให้มันตรงๆ
ป๊อกไม่ป๊อกไม่ได้ นะ ไม่ได้อันนี้เรากะ
มันมันมันก็โดนไอ้นี่เดี๋ยวโดน
แล้วนี้เรายืนสาว
โดนนี่หนูเดี๋ยว
มาปิด คือมาป๊อกที่ปาก
นี่ครับ ต่อไปกล้ามท้องครับ
เองให้เองอ่ะ แล้วก็จับเองด้วยเมื่อหนึ่งจับเมื่อหนึ่งเล่นไปเลยเออให้ เออให้เบิ่งของก่อนเออ
อ่ะ
จำดี เออให้
อึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ พักก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูเล่นเวทครับ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด ปวดแขนนะ ห้า สี่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
มีบอกกัน
มีครับมี อ่ะ
มี
ขี้เกียจซ้อมมากลิงลม
เกียจซ้อมอยู่แล้ว
ขี้เกียจซ้อมขี้เกียจทุกวัน เจ็บนู่นเจ็บนี่ไม่รู้จะเจ็บอะไรนักหนา
นักหนา
ออกกล้องเยอะนี่ถ่ายรูปปั๊บเลย
นี่
เสร็จแล้ว
ไม่ต้องเนี่ยไปซ้อมมวยเนี่ย
ซ้อมเสร็จแล้ว
โอ้ยเซ็กซี่มีไฟมีไฟหน้าอก